การแบ่งวัฒนธรรมตามฮอลในวัฒนธรรมภูไทย การแบ่งวัฒนธรรมระดับประเทศของฮอนเอ็ดเวิร์ดที ฮอน เอ็ดเวิร์ดที ฮอล นักมานุษยวิทยาชาวอเมริกัน ได้เสนอแนวคิดการแบ่งวัฒนธรรมระดับประเทศ โดยมุ่งเน้นไปที่วิธีที่ผู้คนสื่อสาร จัดการเวลาและปฏิสัมพันธ์กันในแต่ละสังคม โมเดลของฮอลแบ่งมิติทางวัฒนธรรมออกเป็น 3 ด้านหลักดังนี้ มิติทางวัฒนธรรมลักษณะของมิติการแบ่งขั้วทางวัฒนธรรม 1. บริบทของการสื่อสารลักษณะของมิติวิธีที่ผู้คนสื่อสารและตีความความหมายในการสนทนาการแบ่งขั้วทางวัฒนธรรม 1 บริบทสูง 2 บริบทต่ำการแบ่งขั้วทางวัฒนธรรม 1 บริบทสูง 2 บริบทต่ำมิติทางวัฒนธรรมที่ 2 มุมมองด้านเวลาลักษณะของมิติทัศนคติของสังคมต่อการใช้เวลาและการทำมิติทางวัฒนธรรมที่ 2 มุมมองด้านเวลาลักษณะของมิติทัศนคติของสังคมต่อการใช้เวลาและการทำกิจกรรมการแบ่งขั้วทางวัฒนธรรม 2.1 เวลาแบบเดียว 2.2 เวลาแบบหลายอย่างมิติที่ 3 ระยะห่างระหว่างบุคคลลักษณะของมิติช่องทางกายภาพที่ผู้คนรู้สึกสบายใจในการปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นการแบ่งขั้วทางวัฒนธรรมระยะใกล้ชิดระยะสังคมและระยะสาธารณะค่ะ 1. บริบทของการสื่อสารวัฒนธรรมบริบทสูงและวัฒนธรรมบริบทวัฒนธรรมบริบทสูงการสื่อสารในนัยแฝงอวัจนภาษาความสัมพันธ์และพื้นหลังบริบทของการสื่อสารความสัมพันธ์สำคัญกว่าสาระที่พูดสร้างความสัมพันธ์ช้าแต่มั่นคงเช่นญี่ปุ่นจีนไทยวัฒนธรรมบริบทต่ำวัฒนธรรมบริบทต่ำการสื่อสารเน้นความตรงไปตรงมาข้อความที่ชัดเจนข้อมูลที่ระบุในคำพูดความสัมพันธ์สาระสำคัญสำคัญกว่าความสัมพันธ์ความสัมพันธ์มักจบลงง่ายเช่นสหรัฐเยอรมนีสวิตเซอร์แลนด์ 2. มุมมองด้านเวลาเวลาแบบเดียวและเวลาแบบหลายอย่างเวลาแป๊บเดียวการจัดการทำเวลาแป๊บเดียวการจัดการทำกิจกรรมทีละอย่างเวลาเป็นเส้นตรงตรงต่อเวลาคือสิ่งสำคัญเน้นกำหนดการและตารางที่เคร่งครัดลำดับสำคัญเน้นงานที่กำลังทำเวลาแบบหลายอย่างการจัดการทำเวลาแบบหลายอย่างการจัดการทำกิจกรรมหลายอย่างพร้อมกันเวลาเป็นสิ่งยืดหยุ่นและเปิดกว้างเน้นความสัมพันธ์และความพร้อมมากกว่าตารางเวลาที่ตายตัวลำดับสำคัญมีความสัมพันธ์และผู้คน 3. ระยะห่างระหว่างบุคคลฮอลระบุว่าระยะห่างที่คนรู้สึกสบายใจในการสื่อสารแตกต่างกันไปตามวัฒนธรรมซึ่งแบ่งได้หลายระดับเช่นระยะใกล้ชิดสำหรับคุณสนิทมากและระยะห่างสังคมสำหรับระยะห่างสังคมสำหรับการพูดคุยทั่วไปในชีวิตประจำวันการกำหนดระยะห่างเหล่านี้จะแตกต่างกันไปในแต่ละประเทศวัฒนธรรมภูไทยที่มาและการอพยพถิ่นฐานเดิมชาวภูไทยมีถิ่นฐานเดิมอยู่บริเวณลุ่มน้ำแดงดำ 12 จุไทยปัจจุบันอยู่ในเขตเวียดนามตอนเหนือและลาวตอนบนการอพยพเข้าสู่ไทยการอพยพครั้งใหญ่เกิดขึ้นในหลายช่วงเวลาโดยเฉพาะช่วงศึกเจ้าอนุวงศ์ในพ.ศ.
1369 และการเคลื่อนย้ายลงมาเนื่องจากความขัดแย้ง ภัยพิบัติหรือความไม่สมบูรณ์ของพื้นที่เดิม เช่น ไข้ป่า ภูไทกระป๋อง ชาวภูไทที่มาตั้งถิ่นฐานในวาริชภูมิเป็นกลุ่มที่อพยพมาจากเมืองน้ำน้อยอ้อยหนูหรือเมืองกระปอง เดียนเบียนฟูประเทศเวียดนาม พวกเขาจึงถูกเรียกว่า ภูไทกระป๋อง หรือ ภูไทกระปอง โดยได้ร่วมกันก่อตั้งบ้านวาริชภูมิขึ้นในที่สุด ราวพ.ศ. 2430 วัฒนธรรมภูไทประเพณีและพิธีกรรม ยังคงรักษาประเพณีฮีต12 จารีต12 เดือน แบบชาวอีสานทั่วไปไว้อย่างเคร่งครัด มีความเชื่อเรื่องผีบรรพบุรุษและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามธรรมชาติ โดยมีพิธีกรรมสำคัญเช่น เหยา การทำพิธีเลี้ยงผีหรือเอาฮูปเอาหอย การแต่งกายของชาวภูไทผู้หญิง ใส่เสื้อแขนยาวสีครามปักลายสีแดงซิ่นลายแตงโมผ้าแพรพาดไหล่และเครื่องประดับเงินผู้ชาย เสื้อผ้าฝ้ายสีเข้มกางเกงขายาวหรือสรงผ้าขาวม้าคาดเอวหรือโพกหัวเอกลักษณ์ ใช้สีครามแดงลายผ้าแบบดั้งเดิมเช่นลายแตงโมแสดงถึงความเชื่อและวัฒนธรรมภูไทย วัฒนธรรมภูไทย ภูไทย เป็นกลุ่มชาติพันธุ์ที่มีความผูกพันกับภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทยและลาว มีลักษณะเป็นสังคมเกษตรกรรมและเครือญาติที่เข้มแข็ง สังคมกลุ่มย่อย subculture คุณสามารถเชื่อมโยงวัฒนธรรมภูไทยกับมิติทางวัฒนธรรมของฮอนได้ดังนี้ 1. บริบทของการสื่อสาร เน้นบริบทสูง High Context เหตุผล ชาวภูไทยมีการดำเนินชีวิตแบบพึ่งพาอาศัยกัน มีความเอื้ออารีช่วยเหลือเกื้อกูล สังคมที่มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดและเป็นเครือญาติสูง มักจะอยู่ในกลุ่มวัฒนธรรมบริบทสูง เพื่อรักษาความกลมเกลียวและหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้าการสื่อสารจึงมักต้องอาศัยการตีความจากอวัจนภาษา เช่น สีหน้าท่าทาง และรู้บริบทความสัมพันธ์ก่อนที่จะเข้าใจความหมายที่แท้จริง ซึ่งเป็นลักษณะเด่นของวัฒนธรรมบริบทสูง 2. มุมมองด้านเวลา เน้นเวลาแบบหลายอย่าง Polychronic P-Time เหตุผล สังคมเกษตรกรรม มักมีความยืดหยุ่นในการจัดการเวลามากกว่าสังคม อุตสาหกรรม การให้ความสำคัญกับคนและความสัมพันธ์มักมาก่อนความตรงต่อเวลาอย่างเคร่งครัด ตัวอย่างเช่น หากกำลังทำกิจกรรมหนึ่งอยู่ แต่มีญาติมาเยี่ยมอาจพร้อมที่จะหยุดกิจกรรมเพื่อต้อนรับและให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์ก่อน มักจะมีการทำกิจกรรมหลายอย่างพร้อมกันหรือสลับไปมาตามความจำเป็นทางสังคม เวลาจึงมีความยืดหยุ่น ไม่ได้เป็นเส้นตรงที่แบ่งแยกกิจกรรมอย่างชัดเจน M Time 3. ระยะห่างระหว่างบุคคล เป็นไปตามบริบทและสถานะเหตุผล สำหรับคนในชุมชนหรือเครือญาติที่ใกล้ชิด In Group ระยะห่างระหว่างบุคคลมักจะสั้นหรือมีความใกล้ชิดทางกายภาพสูง เช่น การลูบหลังโอบไหล่กอดแสดงถึงความสนิทสนม สำหรับคนแปลกหน้าหรือผู้ที่มีความอาวุโสสูง อาจมีการรักษาระยะห่างมากขึ้น เพื่อแสดงความเคารพ สรุปวัฒนธรรมภูไทยซึ่งเป็นสังคมเครือญาติและเกษตรกรรม จัดอยู่ในกลุ่มที่มีแนวโน้มเป็น วัฒนธรรมบริบทสูง High Context ที่เน้นความสัมพันธ์และใช้เวลาแบบหลายอย่าง Polychronic ที่ให้ความยืดหยุ่นและให้ความสำคัญกับผู้คนมากกว่าตารางเวลาที่เคร่งครัด จบการนำเสนอขอบคุณค่ะ จัดทำโดยนางสาวธนัชชาทองพาวนางสาวสศิธรคงสานางสาวสิริลักษณ์แย้มเกษรนางสาวประภัสสรสุจริตนางสาวปวีณาโสมชัยนางสาวสรัญญาเครือคุณนางสาวปริยาพัฒนารินรักษ์